โอ้ด่านนี้มีแค่ A อย่างเดียวนี่หว่า
ใช่ไอ้ข้างบนกูเห็นเขม่าปืนโอ้โอ้โอ้
ใช่เพียบเลย มันยิงกันอยู่ข้างหน้าใน KV1E เนี่ย
ดีนะกู ดีนะกูอัพไอ้นี่มาแล้วอะ Adjustment กับ Elevation อะ
ปืนแม่งอะไร
แม่งไม่งั้น
เล่นง่ายขึ้นละ
เออมันก็ใส่ใช่มันอย่างน้อยมันก็ใส่น้อยลงอะ
ว่าแต่ว่าถ้าวิ่ง <coughs> วิ่งยิงแม่งยังแม่นกว่ารอเล็ง
เออ
ข้างหน้า โอ้ยเสียหายร้ายแรงโคตรเท่เลยอะร้ายแรง โดน
อู้แม่ง
โอ้ไม่ตายว่ะเดี๋ยวนี้
เห็นละเห็นควันละเห็นควันละ
ถูกฆ่าศึกถูกทำลายว่ะ
私はこっちだよ。
เสียงมิกะ
โอ้ยเหี้ยอยู่ขวาออมขวาขวาขวา
โอเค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 
ตัวใหญ่มากน่าจะสตุก
โอเคกูพลาดละ ตายแล้วมั้ง จัง เอ้ย
<laughs> もう。
เอ้ยมีกำลังใจในการเล่นเยอะเลยไม่เป็นเสียงมิกะ <laughs> ไปละ
<laughs>
โอ้โห
ここから先は進ませないよ。
ไม่พังว่ะเชอร์ชิลเว้ยกูตายไหม
ใช่ไหมถูก
อ่า
อืม
ดับเครื่องเลยดับเครื่องก่อน อุ้ย oh no ดับเครื่องไว้ดับเครื่องไว้ดับเครื่องไว้ โอ้โอ
あなたたちは通れないわ。
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย KV2
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยป้อม คอมันยิงได้ปะวะ
装填完了。
มันขยับอะกูแหลก <laughs> มันขยับแบบแหลกๆอะ
あなたたちは通れないわ。
เหี้ยละเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยแหวน
เอาแหวน
มันเจ๊ง
装填完了。
น่าจะเจ๊งแหวนน่าจะเจ๊งแต่ตีนกูเจ๊งเหมือนกันปะ
いつでも撃てる。うん、
เฮ้ยไปแล้ว
あるべき姿に整っているね。連綿と続くものだ。
เฮ้ยโอ้โหมันพร้อมแล้วอะไรวะ
แต่กูยอมใจมันว่ะแม่งอ้อมออกมาไกลจริง
เห็นละ
歩みを続けようか。
นี่ล่ะ
อุ้ย
โอ้
もう。
แข็งแกร่งจริงเว้ย
เหี้ยละ มันหันหลังนี่หันหน้านี่หว่า
装填完了。
ใช่
มันยังไม่รู้นะ
รู้มันรู้แล้วแต่ป้อมมันหันไม่ทันหรอกมันหนี
どんどん
ตายแรง
行こっか。
พลปืนพลบรรจุโอเค gunner ตาย <coughs> เจาะคอมันซะ
装填完了。いつでも撃てる。
ชนะ
เออหลังแขนสำเร็จแล้ว
これはどうかな。
อาริสึ Voice Warning System
<laughs> ฮะ What อาริสื่อวอย ระบบแจ้งเตือนไอ้นั่นเหรอ alert อาริสื่อเหรอ
เออ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคนโอ้โห
อะไรวะ 1-200 2-400 450
ขอ
装填完了。いつでも撃てる。
โก้
<laughs> もう。
โอ้กูตายแล้วมั้ง
Critical hit
ยิงปืนแตกไปแล้ว
どんどん行こっか。
M24 จัดการ
โอ้ไม่น่าได้มั้ง
Hetzer Hetzer
เออ
เป้าหมาย Hetzer
อ้าวตายแล้ว M24 ตาย
Hetzer Hetzer Hetzer
แย่ละมุมไม่ดีเลย
450 เมตร450
ชี้หายละ
Set zero 350
กูโดนปะเนี่ย
私はこっちだよ
เอ้ยหนีเร็วหนีเร็วโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
ー。いたー
ตัวมันอยู่ไหนวะไม่กูไม่เห็นว่ะ
โอ้ no ตรงนี้ สวย เออ เอ้ยไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วออสวินออสไว
装填完了。
ตายหนึ่ง
いつでも撃てる。
สวยได้ assist
あなたたちは通れないよ。
เออ บิน
うわ
โอ้ย เฮ้ยทิ้งระเบิดอ๋อ
ー。いたー。
<laughs> แรงในชีวิต
ซ้าย หน้ากู
ขวา
ขวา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 
<laughs> เอ้ย
装填完了。
ตาย
ตาย
いつでも撃てる。
แล้วมึงโดนไหนยิง
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
ซ้ายหรือขวา
โดนยิงมาจากฝั่งซ้ายเราซ้ายซ้าย
もう。
โอเค
ซ้ายซ้ายซอยด้านหน้า
いた。
ชแมน
นั่นไงแล้วกูโหลดไหน <coughs> ไหนวะ อ๋อ อ๋อ เฮ้ยแล้วกูโหลดอยู่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
อาร์ตี้ลงอาร์ตี้ลงให้
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ ยังไงให้กูเข้าไหม
กูเข้าให้
มึงเข้าเหรอ
กูเข้าให้ แวบ ได้เรื่อง
โอเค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 
เรียบร้อย
ซ่อมเราซ่อมได้เลยเดี๋ยวกูยึดแคป
ไม่รู้ซากหรือตัวมัน
หน้ากูโอ้ เฮ้ยไปหมดเลยเหรอ
ตรงไหน
โอ้ย อะไรวะ
โอชิตลาก่อน
เออไม่ต่างกันหรอก
ยิงมาจาก
ยิงไม่ออก
กูเจอละ แพนเซอร์
เออนั่นแหละสวย
เรียบร้อย
thank you ระบบโอเคกูตายเอ้ยยังไม่ตายยังถึกอยู่
いた
เหี้ยรถโซเวียตแม่งของจริงว่ะ
ระเบิดสองลูกลงข้างซ้ายยังไม่ตาย
500 ปอนด์เอาไม่ตายกูเหลือจะเชื่อ
อาจจะไม่ใช่500ปอนด์แต่ก็
อาจจะไม่ใช่500 ปอนด์แต่เป็น1,000 ปอนด์ใช่ไหม
<laughs> น่าจะเป็นแค่แบบระเบิดโง่ๆธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรร้ายแรงกูตายแล้ว
いた。
เออ เอ้ย artillery ก็ลง
อ่าจากเนิน
artillery ก็ลงเครื่องบินก็ยิงระเบิดก็มาเออ
กูกำลังขึ้นบ้านมัน
<laughs> โอเค อะไรวะมันใครมันยิงอะไรกูเนี่ย อ๋อตรงนี้บ้อนตรงนี้บ้อนคันนึงเพื่อน
โอ้ไม่มีมุมไม่มีมุม
อ้า
機運の高まりは何
โอ้ยโอ้ยกูโดนรถสอยยิง
まだ気にすることはないさ。
กะ
ไอสัตว์รถสอย
เอ้า
เรียบร้อย
修理完了。
กระสุนหาย
รถสอยที่บ้านแตก
เฮ้ย
歩みを続けようか。
อย่านะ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 อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ อย่าอย่าอย่า อย่า อย่าทำแบบนี้ขอร้อง อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ้ยอย่า โอ้ยอย่าทีลงไปหยุดเลย อย่าอย่าทำแบบนี้ เฮ้ยปืนกูเน่าหมดแล้วเพื่อน โอ้ยลุมเลยนักหนาเนี่ย หยุด
กูกำลังซวยกูกำลังงานเข้า
มึงไม่หยุดใช่ไหม มึงไม่หยุดใช่ไหมมึงไม่หยุดใช่
ไอ้เหี้ย Panzer
先は進ませないよ。
ไหม
Panzer
これはどうかな。
พยายาม Panzer อยู่กับกู ยิงเฮ้ยกูยังไม่ตาย
สู้ไป
กูยังไม่ตาย กูยังอยู่ กูยังอยู่กับมันกูยังไม่ตาย
โอ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
<laughs>
กูโดน artillery สองชุดอะ เอ้ยอยาไอ้ยมันมาแล้วมาฆ่ากูแล้ว
装填完了。いつでも撃てる。
โอ้ยอย่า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 
あなたたちは通れないわ。
เอ้ยเอ้ย
<laughs> もう。
เฮ้ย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 
เชื่อกูไหมเหตุการณ์เมื่อกี้เป็นรถอังกฤษเรียบร้อยไปแล้วนะ
อ่า อ่า
ลองดู กูเห็นมันควันไปแล้ว
装填完了。いつでも撃てる。
เออ เฮ้ย
<laughs> 無理無理。
โหลดอย่างนานอะ47
โอ้ยไม่ได้ว่ะ อุ้ยมาแล้ว
เก้า
戦車12時の方向、距離400メートル。私はこっちだよ。
เรียบร้อยนะครับไอ้หนุ่ม ไป
私はこっちだよ。
<laughs> มึงยิงกูชีวิตที่แล้วนะกูจะยิงมึงคืน เอ้า <laughs> เอ้าไม่ใช่
เฮ้ยกูได้ยินเสียงรถ
<laughs>
<laughs> 無理無理。
ใช่ ไอ้ไงไปซะ
大したことなかったね。
Enemy assist
私はこっちだよ。
สตุ๊ก
<laughs> โอเค กูต้องยิงนั่นดีกว่ากูต้องยิงตัวข้างหน้ามัน แม่งกระสุนแม่งทะลุไปแม่ง damage ไม่ค่อยมีเป็น APBC เฉยๆโดนดันละ เอาอะไรวะ
สวย
私はこっちだよ。
อ๋อ เหลือคนเดียว
ใช่คันนั้นแหละ
มันล่อมันสหายไปทั้งคันเลย
装填完了。
คนรถมี7 คนแม่งเหลืออยู่หนึ่ง <chuckles> มีอยู่วะตรงเนี้ย
いつでも撃てる。
มี
ไป อ๋อไอตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่
โอเคตาย
สวย คุณกูยิงไม่ตาย
もう、
พอรถมัน
あなたたちは通れないよ。
พลขับมันนั่งอยู่ไม่ตาย คนอื่นตายหมดนะ
装填完了。
เออ
เข้าตึกไปละเข้าตึกไปละ
โอเคไหลไป
แล้วก็มีอีกคันหนึ่งกำลังจะผ่านหน้าออมทางขวาเปลี่ยนควันไอเสีย
โอเคไอเชี่ยมันเห็นกูก่อนละ แล้วไงอ่ะ
สวยคันแล้วก็คันข้างหน้า
あなたたちは通れないよ。
ยังไม่พังยังไม่พังมันขยับได้อยู่
จอดอยู่จอดอยู่จอดอยู่คันหน้าจอดอยู่กูตายกูตาย
โอเค
มันหันหลังป้อมหันมาทางมึง
装填完了。これはどうかな。
โอ้ไม่ Final Bro ไม
砂鉄を効かしたか。
่ มันหันหลังให้เลยหันตูดให้ไม่ตายแน่นอน กำลังเคลื่อน
มาให้เพื่อน
โป้งเข้าไป
装填完了。これはどうかな。
หลังบังเกอร์
โอเค เห็นละ ไป
ここから先は進ませないよ。
โอเคออมน่าจะตรงที่เพื่อนยิงลงไปเมื่อกี้เนี่ย
มันทิ้งบอมละ
อืม รู้เรื่องตาย
ตายป่าวะตายโอเค นี่500ตาย
กูเข้าไปแคป
นี่ตรงนี้เลยตรงกูเลย ตาย
あなたたちは通れないよ。
มันจะไม่เงียบก็ต่อเมื่อเราขับรถออกไปเนี่ยแหละ
อืม โอ้โห
มา
ตายไปเชี่ยกินข้าวอยู่เฮ้ย
大したことなかったね。
<laughs>
อืม
กูกำลังตัก ข้าวเข้าปากแม่งยิงกูแล้ว
แสดงว่าน่าจะมีอีก
装填完了。
อาร์ตี้ลงละ
いつでも撃てる。
อ่าฮันแน่ ยิงเพื่อนหัวฝันไม่เหอะ กลับบ้านไป
ここから先は進ませないよ。
เห็นละ
เอามึงยิงได้ยิงให้หน่อยนะ
装填完了。
โอ้
กูเจาะไม่เข้า
วืด โอ้ รอก่อน
เอ้ยมันล็อกกูอยู่มันล็อกกูอยู่เอาเลยเอาเลย
กำลังโหลด กำลังโหลดกำลังโหลดกำลังโหลด โอเคตายละ
สวย
<laughs> もう。
เย้ภารกิจสำเร็จแต่ว่า เท่าไหร่กันเชียว อ๋อโอเค
เดี๋ยวซี เดี๋ยวซีมันแคปได้อะเดี๋ยวมันจะมีตัว snipe มาอยู่ตรงนี้เห็นมันเห็นมุมละ
装填完了。
นี่ไงล่ะ
いつでも撃てる。ここから先は進ませないよ。
ไม้หล่น
どんどん行こっか。
โอ้ เยอะจังวะ
ในเอใช่ไหม
ใช่ นอกเอก็ด้วย
เฮ้ยเหี้ยตานี้แม่
装填完了。
งแปลกเว้ย
ไฟไหม้ไปซะ
ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของเพื่อน
ใช่เพราะมันอยู่หน้ากู3คนเลย
มากหน่อยได้เลย
ตายหนึ่ง
私はこっちだよ。
เหลืออีกตัวหนึ่ง เอาเลย
เหลือไกลๆตัวนึงตัวนู้นเลย
เอาเลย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 
装填完了。
ตายสอง
いつでも撃てる。
สวย เราก็น่าจะฝั่งตรงข้าม
<laughs> もう。
ข้ามเรานี่น่าจะมีตัวหนึ่ง
ไม่เชี่ย
装填完了。
ตัวสาม
สวย
<laughs> 無理無理。
รอ
装填完了。いた。
Critical hit
โอ้เข้าไปบึ้มหายไปเลย
これはどうかな。
เรียบร้อย
いった。
เฮ้ย
รถสอยเหรอ
บึ้ม
これはどうかな。
ตาย
เนี่ย แห้งไปแล้ว
装填完了。いつでも撃てる。
เฮ้ยน่าใจเปล่า
อืม
<laughs> もう、あなたたちは通れないよ。
โอ้ไฟลุก ไอ้กดแล้วกดมึงกด ESC แล้วมึงจะกด exit เกมอ่ะ ปกติมันจะขึ้นว่า
เออ
exit ใช่ไหมอันนี้มันเขียนว่าแตะยาวไป
<laughs>
<laughs> โอ้ย โคตรฟันอ่ะ แตะยา
กูเชื่อกูเชื่อแล้วกูเชื่อแล้วคนไทยแปล
เออ